บรรยากาศดีฮักจ้าพี่น้องเมืงเนะแดดยนี้เหมือนเศร้าจา้าตอนนี้เป็นเวลาอ่าเก่าประมาณแปดโมงกว่าจ้าพี่น้องบรรยากาศยางดีเลยเบิองวิวนะอยู่ข้างแถบอ่าสวิทเยอรมันนะจา้าทะเลสาบย่างงามเลยพี่น้องเมืองนะจา้า นี่มันเศร้ามากพันก็ออกเรือไปหาตกปลาเนาะดีค่ะจ้ะสวัสดีจ้า พี่น้องฟังไปทุกขุดทุกคนนะจ๊ะเนาะเมื่อนี้นิดภาพพี่น้องออกมาเที่ยวจ้ะเป็นอันนั้นทะเลสาบอยู่ในเขตจ้าสวิตเยอรมันนะจ๊ะเนาะตื่นเช้าขึ้นมากอะออกมาเลยจ้ะเพราะพอดีนิดตื่นตะตีหาจ้ะพี่น้องตะวันบรรยากาศมันบ่ค่อยดีนะจ๊ะเนาะฝาปิดอึมครึมจ้าก็เลยบ่ได้่าพี่น้องออกนะจ๊ะเนาะจริงจริงนิดตั้งใจว่าสิออกแต่ตีหาหกโมงเสาร์นะจ๊ะภาพพี่น้องเบิ่งทะเลสาบตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะจ๊ะเนาะตะวันฝาปิดจ้ะ กตอนนี้เป็นเวลา8โมงเคิงนะจ๊ะพาพี่น้องออกมานะจ๊ะเนาะก่อนที่เฮาสิไปกินอาหารเช้าแล้วก็ไปเบิ่งโบสถ์กันจ้ะโบสถ์อยู่เมื่อวนี้เขาบอกว่าอ่าศักดิิ์สทธิ์แห่งอีหลีจ้ะพี่น้องขอพ่นยังก็ได้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปนั่กันแต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งทะเลสาบก่อนจ้ะฮัลโหลวันนีจ๊ะวิวงามค่ะพี่น้องว้่วเนี่ยรันากาศสุดยอดเลยจ้ะมากับพ่อใหญ่เนาะจ้าเนาะน้องปั่นบ่ทันตื่นจ้าพี่น้อง จริงๆตื่นนาแหละแต่ว่าเขาพัท่นอยากออกมากนะจ๊ะเนาะรอค่ะไปบสถ์พ่อแม่จ้าพี่น้องอสดชื่นแห้งอิีบรรยากาศดีจ้าดูนี่มันมีลูกเป็ดล่อล่ำนั่นจ้าพี่น้องมาย่างน้ำกันเด้อจ้าม,มึงทั้งผุน,นงา่ายมากค่ะเหมือนอีกดินแดนหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเหมือนคนละประเทศแลนะ้วเนาะ เมื่อเช้าคนสวิตกับลุกขึ้นตอนเช้าวันอาทิตย์พาหมาไปยางเล่บรรยากาศดีๆเบิรนเนี่ยวิวสวยค่ะจ้ะเดี๋ยวนีนสิผ้าเบิ่งตรงนี้แค่แป๊บเดียวจ้ะพี่นนอกจะสิไปอีกเรยเรืาาอเนาะจ้ะเนาะไปออมออมมาทะเลสาบกันจ้ะไปเบิ่งกันว่าวิว สิง,งามขนาดไหนเนาะจ๊ะเนาะพอดีว่าเวลาบหลายจานิดน,นัดกับอันนัน้นพีไหวนาะจ้ะเป็นพีคนท่าฮิวจ์จากกันเป็นเป็นเพื่อนนี่แหละจ้ะเพิ่นเป็นคนยาโสท้อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวนี้สิ่าพ,พี่น้องไปน้ำจ้ามื้อนี้แต่ว่าผ้าเบิง่งนจะได้สาบก่อนจ้ะ My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Show me now and forever, know you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Don't wanna show me if we're together. In will matter if it rains, all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Mm. It's you and me on this beautiful day. I'm smiling, holding on to your touch. มีไข่หขาต้มเองพร้อมจ่าพี่น้องอ,อยากได้จักหน้าที่กับนี่จังดีค่ะ,ะอยากได้จกักหน้าที่กับจับไปล,ล่าเอานะจัง กินอาหารเ้ากันจ้าพี่น้องก่อนออกเดินทางตอนนัจ้าเนาะอันนี้เป็นโรงแรมแรกที่เ่าพาขึ้นนี่จ้าพี่น้องเป็นเสาร์มืนมากก็กินอาหารเ้าก่อนจะออกไปเนาะนี่จา้าไปทะเลสาบกลับมากอะมาเมี่ยนกระเป๋าแล้วก็กินอาหารเ้าก่กนออกเดินทางจา้าบรรยากาศตอนเ้าแบบนี้ก็เงียบสงบดีค่ะคนไม่ค่อยหลายนะจาะ้าเนาะ มีโยเกิร์ตมีอย่างสิมาถึงเล้วจ้าพี่น้องมีคนบอกว่าสถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์ยางแห้งขอพ่ออย่างกระดเนนะจาน้าเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในกันจา้าพอดีไม่เมกมาบางังเนาะอิ่มครึมจักน้อยจา้า ไปทางหน,น้าในหามทายลูกจ้าพี่น้องเมืองข้างหนาก็พ่อะจ้าเนาอนธิษฐานเน้าจ้าพี่น้องมาอยากได้ยังเนาะเพื่อนว่าศักดิ์สิทธิ์จ้าแองเจลิลแนะนำตัวเองก่อนลูกอ่ชื่อไดกิ้งฟัตมพรกิงวันนะคะชื่อและชื่อแองเจลิลจ้ามาอยู่กับแม่จูลี่แมนบบค่ะแองเจลิลอยู่ได้จักปีละลูก สิ้นปีค่ะอ๋อตาบ่าเก่งแล้ว,นวเนาะหกเจ็ดเดือน,นแต่ว่าเก่งยาแห้งว่ะภาษาเนี่แล้วจ้าพี่น้องมือนี้น้องเอ็นเจอร์สิมาเล่นเพลงไงฟังเอา้าเขาเอิ้อนอีหยังเอ็นเจอร์นี่อันนี้เป็นพิ้นนะคะเป็น,พ,นพิ้นเนาะอ๋อเอเล่นแทนานี่ฟังแน่พี่น้องเพิ่นอยากเบิรงนี่นี่มอนัองเป็อย่างดีเลย

เก่งมากเลยลูกแองเจิลเก่งค่ะนี่นะจ้าสาวน้อยมาอยู่ต่างแดนกับแม่อยู่สวิตเซอร์แลนด์น้องแองเจิลเก่งค่ะมันนี่ไม่เยี่ยมพิจุรีนะจ๊ะพี่น้องนาลาค้างเล่นพี่นไหนานิดฟังเสียงกับหวานนี่พี่ปันนั่งฟังตบมือให้น้องนะะนี่สาวน้อยอันนี้แฟนคลับได้จิจ้าพี่น้องนี่ มีแฟนขับตัวหน่อยเพี่นเพันเนะบิ้งอันนั้นนิดตลอดเลยเมื่อนี้ยเดี๋ยวไม่เห็นตัวจริงแล้วหลินพิ้นกับเก่งจะเฮกับเข่ากับเป็นเนาะแองเจิลนี่มาอยู่กับแม่ล่ะกานั้นเฮกับเขากินเองกับเป็นเนาะแม่นอใช่ค่ะเรียนมาตั้งแต่สาม,มอยู่ปสามพี่นอค่ะทำกับเขา่าเพราะว่าตอนที่อยู่เมืองใช้ช่วยคุณตาคุณยายทำอาหารน่าโน้ยเก่งค่ะพี่นอ้องยางเก่งได้หลูก ตอนนี้พี่จูรีกับลังเคทก็เขากินจ้าพี่น้องเดี๋ยวกินเขากินน้ำเดี๋ยวสิ้้าออกไปยางเล่นกันเนาะไปกับสาวหน่อยแอ๊เจินจ้ากินเขาแล้วจ้าพี่น้องมาสวนสัตว์กันสวนสัตว์ยัวนั้นทะเลสาบอันนั้นสู้เล็กจ้าซื้อว่ายางล่ะพี่จูรี่สวนสัตว์ซื้อว่ายางก็ ินเดซูอินดับเบิลสติลอ๋ออยู่ไกลๆทะเลสาบซึ่งเด็กนีมนี่นี่มองนี้เป็นมองคันนี้คันนี้คินเดซูอ๋อมึงพ่นกับหลายันแล้เนาะเอ็นจ่าพี่นอนกินข้าวแล้วกับผ้ากันมาสวนสัตว์ปะป่ากัหนองปันมีคนหลายแองแองจนเป็นพิธีกรได้มือนี่แนะนำปะป๊าแฟตทิกช้างน้อยเั็นดอนช้างน้อย โอ้ม่สัตว์ยางหลายขึ้นมาให้เขาเลยนี่อูปันอวีเมนิตเซอเมนิตเซอเมนิตโน่ต่อสิาไปลุกไปต่อมาข้างในแล้วเขาเห็นอย่างอันดับแรกโอยมาหน่อยนเป็นสัตว์อะไนี้ ฮะโทนี่โทนี่นโทนี่โอ้คอนหลายตัวละเนาะไปทางไหนเหมือนพาเด็กน่อยมาสวนสัตว์เลยเด็กหน่อยสามคนหนึ่งสองสามไปลูกปะ,ปกปะน้องแอนเจนจะพาไปดูยีราฟค่ะโอ้โอูห้คุณ สติดนี่ใช่ค่ะวันนี้เป็นเวลาของครอบครัวจ้าพี่น้องปลาลูกพ่าหลานอุ้ยอย่าบุกเลยป้อง่รบ้าอันนี้เฮเซบียฟังหิวดูเฮ้ยคนดูแลคนเเซบอยเซลูอ่ะ ไปเขาเฮ็ดป็นสภาพยางดีเนาะพิจุรีเนาะเป็นสภาพเนเ่สร้างสร้างนี่เพิ่นเอามาจากเมืองไทยเนาะนี่สร้างไทยแล้วก็สร้างอินเดียเดี๋ยวมัน่อกีคอบอกยั่ มีสั่งไทยสั่งอินเดียแล้วพี่กาพ่อความคุ้มค้นกับมาหลายเนาะนี่หลายตัวเลยนี่จ้าพี่น้องสั่งไทยเฮาแล้วจ้าเนาะตัวนี้ที่มีงานใช่เลยแองเจิ้ลนะตัวนั้นแหละที่มีงานอ่ะนู่นมีตัวเดียวเลยใช่ แล้มีตัวอย่างมีง่าแมนตัวที่มีงา่งาน,นะจา๊ตาต่อแถวเสือไอติมจ้าพี่น้องเป็นร้านดั้งเดิมร้านต้นตำรับเขาเมือนน่อไหร่นี่น,นะจา๊าเนาะใครมาเมื่อไน,นี่ต้องมากินไอติมตร้านนี้จ้าพี่น้องกำลังต่อแถวนีนใกล้ที่ถึงแล้วจ้าตอนมาแลแถวยางเงาได้แล้วจ้าพี่นอ้นาานองไอติมเหรไม่ต้องให้ catch โอ้ Not could be the ketchup อ่ะแองเจลกินอะไรคะไอศครีมน่าอร่อยจังอุยอร่อยมากเลยอือห้อน้ำปลาสีสันยัำป่ไดิบเสียบเสียบแผงอร่อยมากเลยอร่อยไหมคะอร่อยมากเลยชอบอันนอันนี้มะม่วงแล้วก็มากระทกล้อะค่ะโอ้หมากระทกล้แฟชั่นแฟชั่นสาวร๊ รสวกับโกลกแล้วก็มะล้เนอาคือไม่กินของขวัญอะแมซียนี่แมี่อาลังนี่เปนข้าวโพนี่นรละค่ะแบ่งกันกินอยเพิ่มทีเบวไปหาที่นั่งกันค่ะมีหลายสีมากเลยไปเราไปดูกัน ตามไปเลยค่ะมองในจานพี่น้องสีห้ามากออหอมคุกคือสวยมากเลยค่ะเป็นสวนกุหลาบที่อยู่ข้างๆปราสาทเก่าแก่นะคะ มีหลากหลายสีแองเจลชอบสีไหนคะชอบสีชมพูค่ะชมพูกระโปรงติดกระโปรงติดไอ้พี่ปั่นยางมากครับสียางงามเลยพยางเบินจะน้อยจ้ะพี่น้องสวยมาก ใช่มีหลายพันด้วยนะใช่มีหลายสีด้วยดอกนี้หอมแบบสุดๆใช่มันจะมีพันมันจะมีพันที่หอมมากๆเหมือนโอเวอร์่แล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดว่าพึ่งเราไม่เห็นพึ่งแล้วถ้าเกิดแล้วพึ่งลงไปแล้วมันขึ้นมาจังหวะที่ก้มหน้าลงไปพอดีก็พอดีว่าจมูกโด่งตึ้งไม่ต้องพึ่งหมอศัลยกรรม